รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาว
สบายดีนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ สบายดีอาจารย์
สบายดีอาจารย์
สบายดีนักเรียนทุกคนเนาะ โอเค มื้อนี้เป็นชั่วโมงที่เท่าใดแล้วที่เราได้เรียนภาษาลาวกัน หลายชั่วโมงแล้วได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เนาะอาจารย์จะมีคำศัพท์มาให้น้องๆ ส่วนน้องๆคิดกัน ว่าคำศัพท์ในภาษาลาวที่เราเรียนไปหลายๆคำศัพท์นั้น เนาะเฮาจื้อคำใดได้แด่ เนาะแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์มีคำหนึ่งแล้วอาจารย์จะทวนถามน้องๆเนาะว่าคำศัพท์คำนี้มีความหมายว่าจังใดตั้งใจเบิ่งให้ดีเด้อน้องๆคำนี้เบิ่งเด้อภาษาลาวเขียนว่า ไผอ่านได้ก็อ่านเลยเด้อ คำนี้มีความหมายว่าแนวใด ไผตอบได้ตอบอาจารย์มาเบิ่ง อ่านว่าหยัง
เอ่อ
อ่านว่า
กอง
กอง
อ่านว่าหยัง
กองกองอะไรอ่ะ
กอองกอง อันนี้ตัวใด หอห่านกับตัวหลอ
หอหัน
เป็น
หลอน
หลอน
หลอน อันนี้อ่านว่าแนวใด
บ้าน
บ้าน
ว้าย ถูกต้องแล้วคำอ่านและทีนี้ไม่ไผ่แปลได้แบบนี้นะกองหลอนบ้านมีความหมายว่าแนวใดอ้าวไผ่แปลได้
ขอโทษนะครับ พอดีพอมันมีคำว่าหลอนนะครับอาจารย์ก็เลยนึกถึงอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวครับ ใช่ไหม เช่นแก๊งหลอกผีใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ ดีแท้ดีแท้
ถูกเพลงเลยใช่ไหมครับ
ผิด โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะ พอมีคำว่ากองอะค่ะอาจารย์ทำให้ฝ้ายนึกถึงแบบ พี่ๆทหารตำรวจหน่วยรักษาความปลอดภัยที่อยู่กันเป็นกอง แต่พอมันมีคำว่าหลอนเนี่ย ไปไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์
นึกบ่ออกบ่แต่ก็เข้าอยู่ใดเอาต้าว่าจังได
จะตอบว่ายอมแล้วครับเฉลยเถอะ
โอ้ย
นึกว่ารู้
ไม่รู้นี่
เอออ่ะ ทุกคนกระท่าฟังอยู่เนาะเอาปูว่าจังไดปู
อ๋อสำหรับหนูนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียนภาษานะคะ แต่สำหรับหนูคิดว่าคำว่ากองหลอนนะคะหนูคิดว่าออกเป็นแนวผีบ้านผีเรือนนะคะอาจารย์
อาจารย์ว่าจังซี่ดีกว่า เนาะอาจารย์คงต้องเฉลยแล้วแหละ
โอ้ดีเลยค่ะเฉลย
เพราะว่าแต่ละคนเบ้ามานี่ก็โอ้ย
พวกเราก็คือพร้อมจดเถอะ
พร้อมจดเนาะ
ค่ะ
โอเคกองหลอนเนี่ยหมายถึงหน่วยอปพล ในภาษาไทยอปพลคืออย่างน้องฝ้าย
ไม่รู้ค่ะ
คือหยัง
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
โอ้ยเก่งแท้เก่งแท้ตบมือชมเชยให้นางฝ้ายแน่เห็นบอลเราเก่งเข้าใจกันหรือยัง
กระจ่างเลย
ค่ะ โอ้ยแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าอาจารย์ต้องมีคำที่แบบมาสอนเราอีกเพียบเลยไปสู่ช่วงคำศัพท์เลยได้ไหมคะ
ดีหลายดีหลายซึ่งเมื่อนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนในเรื่องของเกี่ยวกันกับพวกทหารพวกตำรวจ
ดีเลยค่ะ
ดีเนาะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะสั้นเอาไปคำศัพท์กันเลยเนาะ
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ห้องเรียนเรื่องลาว
โอเคเนาะน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกันกับกองหลอนมาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆมาเรียนคำศัพท์ต่างๆเนาะซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกันกับกองหลอน
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์คิดว่าจะให้ไผ่เนาะถามดีไผ่อยากรู้อย่างถามมาเลย
หนู
ชั่วโมงนี้เป็นฟรีสไตล์
อยากรู้ค่ะว่าคำไหนในนี้ที่แบบมีว่าแปลว่าทหารไหมคะ
คำใดในนี้
ใช่ไฟชอบคำว่าทหาร
ที่แปลว่าทหาร
ใช่
เดี๋ยวอาจารย์จะต้องหาคนแปล เพราะมีคนถามแล้วต้องมีคนตอบ
ค่ะ
ถามคำตอบของนางฝ้าย
ได้
เอาไผ่ดีฮึเท่าแก๊บ เอาไผ่ดี
เอกฉันท์ครับ
เบิ้งก่อนอาจารย์ต้องเบิ้งตามมือก่อน มือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามมือที่สี่เนาะเอาเท่าแก๊บเจ้าออกมาเลย
ใช่
เจ้านี่คือเป็นบุคคลที่สำคัญในห้องเนาะอ่ะคำศัพท์ใดที่อ่านว่าทหาร น้องลองเดาเบิ้งคุณนะทุกเทือที่ออกมาหน้ากระดาน
กว่าจะได้รู้คำตอบเนี่ย
ขอให้ฟังเสียงก่อนทหาร
อ๋อทหาร
ทหาร
ทหาร
โอเค ทหารมีความหมายว่า
ทหาร
โอเคถูกต้องบอ
ถูก
สมเสยให้เท้า
ชมเชย
แก๊บเน่เนาะโอเคเอาคำต่อไปคำต่อไป มีคำใดอีกที่สงสัยอยากจะฮู้ถามอาจารย์มาเลย
หนูค่ะ
ถามมา
หนูอยากรู้ว่าตำรวจในนี้มีไหมคะอาจารย์
ตำรวจ
ใช่ค่ะ
ตำรวจ
ตำรวจหวะ
ใช่ค่ะ
เอาออกมาก่อน ออกมาไผ่บอกยกมือนี่ ยกมือบ่ได้เลยอาจารย์นี่นะ
เมื่อกี้ฝ้ายยกมือทำไมฝ้ายไม่ได้ออก
ใช่ค่ะอาจารย์
มันฝ้ายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะตำรวจอ่ะน้องๆน้องๆคิดว่าคำศัพท์คำใดเป็นคำภาษาลาวที่อ่านว่าตำรวจ เบิ้งมือก่อน มือซีไปที่
อันนี้ค่ะ
โอ้อ่านมึงดูหันอ่านมึงดู บอกให้อ่านยิ้มใส่ผู้บ่าวอ่านมา
ชอบ
อ่านว่าจังไหน
ชอบพูด
ตำรวจ
อ่านอีกรอบนึง
ตำรวจ
ถูกต้องบ่
ถูก
ถูกภาษาลาวอ่านว่าตำรวจ
ตำรวจ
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 เขาต้องลวด
ตำรวจ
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 ถ้าไปเห็นอยู่ในเมืองลาวประเทศลาวเนาะไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจซอยค่อยแดซอยค่อยแด
ซอยคอยแด
เนาะตำรวจมีความหมายว่า
ตำรวจ
โอเคตำรวจในภาษาไทยโอ้มีไผอยากฮู้อย่างอีกบอ
อาจารย์ครับแล้วคำว่านายพลล่ะครับมีไหมครับ
นายพล
นายพันด้วยครับ
นายพันด้วย
ออกไปเลย
แปลว่าอยากให้
ถามก่อน
อยากให้เท้าตาออกมาเนาะเพราะว่าทุกคนออกมาแล้ว เห็นดีบ่น้องๆให้เท้าตาออกมา
เชิญ
เห็นดีเอาเห็นดีขอเชิญเลยเท้าตา
อ่านชัดๆนะ
น้องอยากเป็นตำรวจ น้องอยากเป็นนายพลหรือนายพันน้องซี่เอาเลย
สี
คำใดน้องซี่เอาเลย
สีเลย
อันนี้คือนายพลครับนายพลนาย
อ่านมา อย่าฟ้าหัว
นาย
กลืนไปก่อนกลืน
กลืนเข้าไป
ฮึบฮึบโอเค อ่านมา
นายพล
โอเค อีกรอบหนึ่งอย่าฟ้าหัวมู อย่าฟ้าหัวมูฮึบ
นายพล
อีกรอบหนึ่ง
นายพล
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 พล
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 เออ
นายพล
ได้แล้วใส่นายพลแล้วก็ต้องมีนายพันเป็นบอ
ใช่ครับ
เอาอ่านเบิงเสียงคือกันเลย ไปแบบนี้
นายพัน
ต้องหลับตาหลับตาแบบอาจารย์อ่ะ
นายพัน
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 พัน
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 นาย
นาย
พัน
พัน
โอเคเนาะ
สงสัยจะได้
โอเคเอาไปพักผ่อนได้ เป็นตาหัวบอลน้องๆออกเสียงคำศัพท์ภาษาลาวนี่มันง่ายเนาะอ่ะคำต่อมา อ่านว่า นายห้อย
นายห้อย
ห้อย
ห้อย
นายห้อยก็คือ
นายร้อย
นายห้อยก็คือนายร้อยเนาะภาษาลาวเอิ้นว่านายห้อย นายห้อยเนาะอ่ะคำสุดท้าย อ่านว่าแนวไหน อ่านว่า
นายสิบ
อ่านว่า
นายสิบ
แปลว่า
นายสิบ
แปลว่า
นายสิบ
แปลว่า
นายสิบ
นายสิบแปลว่า
นาย
สิบ
อันนี้คำแปลแล้วบ่นี่
แปลแล้ว
โอ้ยอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันมีคำอื่นแปลก็นี้บ่แม่นบอก
บอก
บ่แม่นโอเคโอเคอ่ะคันสั้นแล้วน้องๆ มีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 คำนี้ไปประเทศลาว ต้องไปใส่ให้ถึก
ได้เลย
ได้
ไปเห็นไอ้ตำรวจเฮ็ดอย่างพิษต้องไปแจ้งเพิ่นโอเค เดี๋ยวจะไปช่วงประโยคกัน
ได้เลย
ว่าเราจะเรียนอย่างดี
ห้องเรียนเรื่องลาว
น้องๆ หลังจากที่เฮาเฮียนไปแล้วเกี่ยวกับคำศัพท์เนาะบ่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร หรือแม้กระทั่งนายพลนายพัน เดี๋ยวอาจารย์มีคำศัพท์ประโยคเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ค่อยกำลังฝึกอบรม
ครับ
เพื่อเป็นกองหลอนบ้าน
อ๋อ
จื่อได้บอกกองหลอนบ้าน หมายถึงว่าจังไง
อปปร
ค่อยกำลังฝึกอบรมเพื่อเป็นกองหลอนบ้าน
โอเคค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยว่าจังไหน
ฉัน
กำลังฝึกอบรม
เพื่อเป็นอปปร
เนาะดังนั้นแล้วในภาษาลาวเขาเจ้าจะเป็นอบรมธรรมดาเนี่ยก็เจ้าจะใช้คำว่าฝึกอบรม ฝึกอบรม
ฝึก
เนาะไปไซน้องๆพากันไปไซอยู่นี่นะอ๋ออาจารย์น้องกำลังฝึกอบรมภาษาลาวอยู่ได้นี่นะสินะเนาะก็คืออบรมนั่นเองมีคำอื่นอีกบ่มีประโยคอื่นอีกบ่
มีค่ะ ถ้าสมมติเราอยากจะพูดถึงว่าแบบฝ้ายเพิ่งไปมาเลยค่ะ เพิ่งไปเจอแบบกระทรวงกลาโหม ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ ซึ่งแบบมีความสวยมากตึกรามแบบดีมากค่ะ จะพูดเป็นประโยคว่าแบบกระทรวงกลาโหมตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ จะพูดคำว่ากระทรวงกลาโหมภาษาลาวพูด
กระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหมนี่มันเว้าเรื่องเกี่ยวกันกับตำรวจ
ทหาร
ทหาร อ๋อ ถ้าเป็นทหารเมื่อกี้นี่เนาะมันจะเป็นกระทรวงป้องกันชาติ
กระทรวงป้องกันชาติ
แม่นกระทรวงป้องกันชาติเนาะตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
กระทรวงป้องกันชาติ
กระทรวงป้องกันชาติ
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
แสดงว่ากระทรวงตัวนี้อยู่ในใจกลางของตัวเมืองกรุงเทพ
ใช่
น้องๆฮู้บ่เป็นอย่างคือมีเลย
บาฮู
เลยนี่มันหมายถึงว่า เลยนะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยเนาะภาษา
มันเป็นหางเสียง
หางเสียงดังนั้นแล้วมันเป็นคำศัพท์ลงท้ายมันเป็นคำลงท้าย
คำลงท้าย
เนาะเดี๋ยวประโยคสุดท้าย อาจารย์จะบ่พาว้าวแต่อาจารย์จะเขียนใส่กระดาน
อ๋อ
เอาแล้ว
เตรียม
อาจารย์เขียนสดๆ
เตรียมไว้ อาจารย์จะเขียนใส่กระดานแล้วให้น้องๆ พากันอ่าน
หูคำนี้ยาวนะเนี่ย
ยากนะ
นัก
อุ้ยอาจารย์พูดออกมาแล้วเฉลยแล้ว
นั่นแหละอาจารย์ก็เป็นห่วงน้องๆย่านน้องๆอ่านบ่ได้
ดีแล้วค่ะ ข้างหน้าน่าจะอ่านว่าอะไรนะ
นักเรียนปะ
นักเรียน
เออนักเรียนนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนนายสิบ
มีเหรอ
ละ
มีละเบีย
เบียบ
เหรอ
วิ
วินัยสูง
วินัยสูง
แม่นบ่
เบิ่งไหมอ่านไหมอ่านไหมเบิ่งอันนี้อ่านว่า
นักเรียนนายสิบมีละเบียบวินัยสูง
สุดยอด สมกับคำเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นางน้อย เห็นบอกเขาเฮียนภาษาลาวมาหลายบทหลายตอนหลายชั่วโมงป่านนี้เฮาต้องอ่านได้
อ่านได้
อันนี้ภาษาลาวอ่านว่า
นักเฮียน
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 เฮียน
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 อันนี้หอเฮือน
หอเฮือน
สระเอีย
สระเอีย
นอนก
นอนก
อ่านว่า
เฮียน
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 เฮียนมีความหมายว่า
เรียน
เรียนเนาะนักเฮียนก็คือนักเรียนเนาะนายสิบ
นายสิบ
นายสิบก็คือ
นายสิบ
นายสิบเนาะมีระเบียบ
มีระเบียบ
ก็แปลว่า
มีระเบียบ
วินัยสูง
วินัยสูง
ก็แปลว่า
วินัยสูง
โอเคเนาะดีใจน้องๆ เอาไปฝึกเอาไปฝนเด้อเพราะว่าเราจะต้องเกียมโตไปประเทศลาวกันละ
จะไปแล้ว
เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะค่อยมาเฮียนต่อเนาะ
ครับ
สำหรับชั่วโมงนี้ เตรียมโตไปฝึกอบรมเป็นกองหลอนเด้อเป็นใครที่จะเป็นกองหลอนนะเนาะโอเคอ่ะหัวหน้าห้องมาจากไหน
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบใจอาจารย์
พักผ่อนได้
เกร็ดความรู้ภาษาลาว ในภาษาลาวคำว่า กองหลอนบ้าน หมายถึงอาสาสมัคร ซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านหรือชุมชน เช่น ช่วงวันหยุดยาว งานรื่นเริง จะมีกองหลอนบ้านมาเฝ้ายาม เพื่อป้องกันคนวิวาทกัน
ห้องเรียนเรื่องลาว